อันนี้เป็นห้องแรกที่มีการเปลี่ยนแปลงคือทำไปแล้วแล้วระหว่างทำก็คือเปลี่ยนเพราะว่าอยู่ดีผมเพิ่งมารู้ว่าเขาทำอาหารได้ดีมาก
เพราะอะไร อ่ะ 5
ฮะ
บีทั้งหมดนี่57เหรอ
5.7 เรามาหากันดีกว่าอยู่ตรงไหนบ้าง
อุ้ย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 
ใช่ใช่ใช่ไอ้พี่ไอ้ก๊อก
ใช่ไหมก๊อกอย่างเงี้ยไอ้ก๊อกอย่างนี้ยูโรเนี่ยเป๊ะมาก
ใช่ ช่อนี้เหรอสีทองด้วยอ่ะ
ผมทายด้วยได้ไหม
มันก็ควรจะ
ผมว่าก็ 8-9 หมื่นอะ
มันก็ควรจะ8-9 หมื่นอ่ะ
สามหัวเนี่ยเหรอ สามหัวล้านเจ็ด
เดี๋ยวว่าเช็ค
นี่ เอ้า
บอกบี
เดี๋ยวเราตัดสินใจถูกไม่ใช่เหรอ
ถึงเหรอบีบอกบีถึงเหรอ
บีสามหัวล้านเจ็ดนะบี
บีถึงเหรอ
ดูแล้วชอบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ตรงนี้ด้วยนะครับ
แล้วก็ถ้าอยากเห็นบ้านของพี่ป๊อกแบบเต็มๆนะครับนู่นคลิกเลยครับ นู่นไงครับ
ชูชีด้านนู้นด้านนู้นมีก้ามีย่าด้านนู้น
นู่นอยู่ตรงนู้นลูกอยู่ตรงนู้นลูกเห็นไหมลูก
แต่ไลค์ subscribe ด้านนี้นะ
ตรงนู้นลูกจ้า
นู้น